ก็จะเห็นว่าพื้นฐานด้านการศึกษามีความสำคัญมากที่จะต้องวางรากฐานกันตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ นี่จึงเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทางเทศบาลตำบลอิสาณอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เขาพยายามจะให้ความสำคัญนะครับ เพื่อที่จะยกระดับการศึกษาในท้องถิ่น ผ่านการจัดทำหลักสูตรที่เน้นการสอดแทรกทักษะการใช้ชีวิตแล้วก็กีฬา ซึ่งที่ผ่านมาก็มีสิ่งที่ช่วยการันตีได้แล้วนะครับ ว่าแนวทางของที่นี่ประสบความสำเร็จครับ
นะเรานะจ้ำ จ้ำโอเคทอด
การใช้ทักษะด้านกีฬาด้วยการวิ่งหลบสิ่งกีดขวาง เพื่อฝึกกล้ามเนื้อและสมาธิ รวมถึงการสอนปั่นจักรยาน ที่สอดแทรกการให้ความรู้เรื่องกฎจราจร เพราะไม่ใช่เพียงการปั่นจักรยานเป็น แต่เด็กๆต้องได้เรียนรู้กฎจราจร เพื่อนำไปใช้ในชีวิตและป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
โอเคเก่งมาก
พื้นที่ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลอิสาณสอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ถูกปรับพื้นที่ให้กลายเป็นศูนย์กีฬาขนาดย่อมในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล ลู่วิ่ง หรือแม้กระทั่งสระว่ายน้ำ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านกีฬาอย่างครบวงจร
ยังออกแบบนี่
ผู้บริหารเทศบาลตำบลอิสาณบอกว่า การศึกษาถือเป็นรากฐานที่สำคัญของเยาวชน จึงให้ความสำคัญและทุ่มงบประมาณสนับสนุน ด้านการศึกษาในชุมชนอย่างเต็มที่
ทางเทศบาลเองก็ใช้ หนึ่งเราก็ หาบุคลากร ที่มีคุณภาพให้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ เราอุดหนุนในเรื่องอุปกรณ์ ของเด็กเล่นอุปกรณ์กีฬานะฮะแล้วก็เอางบประมาณของเทศบาลอุดหนุนเข้ามา เพราะว่าทางทางกรมก็อุดหนุนเข้ามาก้อนหนึ่งแล้วเรามีอีกก้อนหนึ่งเราอุดหนุนเข้ามาเพราะว่าเทศบาลอิสาณเนี่ยผมอยากอยากเขาเรียกว่าสร้างเด็ก สร้างเด็กให้มีคุณภาพ
ไปเลยไปเลยตามตามไปเลยค่ะตามไปเลยครับโอเค
หลักสูตรการเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลอิสาณสอง นอกจากให้ความสำคัญการฝึกทักษะด้านกีฬาแล้ว ที่นี่ยังสอดแทรกและเสริมทักษะการใช้ชีวิต โดยจัดพื้นที่ส่วนหนึ่งให้เป็นสวนเกษตรพอเพียง จำลองการทำนาปลูกข้าว เลี้ยงปลากบและไก่ ทำให้เด็กๆที่เรียนที่นี่มีความสุขสนุกกับกิจกรรมที่เสริมสร้างจินตนาการ ซึ่งตอบโจทย์ผู้ปกครองที่ต้องการโรงเรียนดีใกล้บ้าน
ค่ะเพราะอยากให้ใส่ใจเรื่องการศึกษาเนาะเพราะว่าเด็ก ของเราเออมัน ไม่อยากให้มันมีการเหลื่อมล้ำอะค่ะความรู้สึกของแม่เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออพาส่งลูกมาเรียนแบบเนี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องมีครูต่างชาติหรืออะไรก็ได้แต่ว่าในถ้ามันเป็นเด็กระดับประถมเออเด็กเขาเรียกว่าอะไรเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะก็มีแค่ ของเล่นมีสื่อสีให้เขาเห็นแล้วก็ การใส่ใจของคุณครูอะค่ะ ก็อยากให้ให้อยากให้พัฒนาอยากให้ได้แบบนี้ทุกศูนย์ค่ะ
เทศบาลตำบลอิสาณเป็นเทศบาลขนาดกลางได้รับการจัดสรรงบประมาณปีละกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท ผู้บริหารบอกว่างบประมาณที่ได้รับนอกจากจะใช้พัฒนาด้านสาธารณูปโภคและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนแล้ว สิ่งที่ท้องถิ่นให้ความสำคัญคือการศึกษา จึงขอโอนย้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาบริหารจัดการเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนด้วยตัวเองจนประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดีจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิกุลแก้วหาวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน